ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ Temperance King of Swords Wheel of Fortune The Devil ขออีกหนึ่งสำรับนะคะ Ten of Cups Three of Wands Four of Swords Two of Pentacles พลังงานของคุณดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อาจจะยังมีความกังวลใจกับบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็กำลังพยายามปรับเปลี่ยนพลังงานตัวเอง ปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองค่ะ มีความชัดเจนกับชีวิตมากขึ้นค่ะ มีความมุ่งมั่นที่จะทำตัวเองให้พบเจอกับความสำเร็จ ซึ่งณตอนนี้ชีวิตคุณกำลังจะมีการพลิกผัน กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ จากการที่คุณนะคะ พยายามปรับที่อารมณ์ของคุณก่อนค่ะ ทำให้คุณนะคะ รู้ว่าตัวเองสามารถที่จะ ทำให้ตัวเองมีความสุขได้ มันเหมือนมันดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ณ ตอนนี้จะมีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกล้าที่จะเผชิญกับสิ่งต่างๆนะคะ กำลังที่จะมีโอกาสดีๆที่หยิบยื่นให้คุณนะคะ ได้พบเจอกับอนาคตที่ดีมากขึ้น อนาคตที่สดใสมากขึ้นหากตอนนี้คุณยังมีความกังวลใจมีความสับสนอยู่ ไพ่บอกว่าไม่ต้องกังวลใจใดๆค่ะ เดี๋ยวคุณจะสามารถตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณได้ค่ะ แค่กลับมาอยู่กับตัวเองบ้าง ปล่อยวางกับสถานการณ์ที่มันเป็น toxic ในชีวิตของคุณค่ะ แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความเข้มแข็งให้เร็วที่สุดค่ะ แล้วเดี๋ยวชีวิตของคุณนะคะ มันก็จะได้พบเจอโอกาสดีๆนะคะ ความโชคดีบางสิ่งบางอย่าง ความสุขในใจของคุณบางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอกับสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ